ตอนนี้นะคะก็เป็นวิธีการห่อขนมจ่ามงกุฏนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ในการห่อนี่ก็จะมีเอาถั่วไปโรยหน้านะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นถั่วคั่วนะคะ แล้วก็มาเลาะเปลือกออก ค่ะ อันนี้ก็หั่นซอยค่ะ ที่เราจะใช้โรยหน้าก็คือตอนซอยเนี่ยนะ และอันนี้ก็คือไม้กลัดนะคะ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นใบตองแห้ง ที่เราจะใช้ห่อ ท่าน ท่านใดที่สนใจเรื่องการทำใบตองแห้งนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในหัวข้อเรื่องการทำใบตองแห้งเพื่อห่อขนมจ่ามงกุฏนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการห่อกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาใบตองมาวางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมที่เรา เอ่อ กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักมาค่ะ พอประมาณค่ะ ให้เหมาะสมกับ ให้เหมาะสมกับใบตองนะคะ เสร็จแล้วก็เอาถั่วเนี่ยที่เราซอยไว้เนี่ยค่ะ โรยหน้าค่ะ จากนั้นก็จับห่อค่ะ กดค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วก็ใช้ มือด้านซ้ายนี่ก็ใช้กดห่อเข้ามาค่ะ แล้วเอามือประกบไว้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ทางขวาก็เหมือนกันนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดไว้ค่ะ แล้วก็ห่อเข้ามา และเอาทางทางขวาเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ซ้ายเข้ามา จากนั้นก็ใช้ไม้กลัดนี่ค่ะ กลัดค่ะ โยงเพื่อให้ขนมสวย นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วนำมาจัดเรียงไว้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราห่อไว้ก่อนนะคะ ให้ดู อ่ะ ตอนนี้ลองดูอีกสักห่อหนึ่งนะคะ ตักมาค่ะ ถั่วโรยหน้าค่ะ กบเข้ามา นิ้วชี้กับโป้งกดไว้ค่ะ แล้วผลักอันนี้เข้ามา แล้วจดไว้ค่ะ ชี้กับโป้งเหมือนกัน ข้างเดียว ซ้ายขวาเท่ากันนะคะ แล้วก็กดห่อลง ใช้ไม้กลัดกลัดค่ะ นี่ค่ะ โยง จับมาเรียงไว้ค่ะ ลองอีกสักห่อก็ได้ค่ะ ประมาณนี้หนึ่งคำนะคะ กดเข้ามา ขวาก็เช่นเดียวกันแล้วมาประกบกัน กัดกัด บางอันก็จะใบตองก็จะแตกบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าค่ะ เราจะห่ออย่างนี้เรื่อยๆไปนะคะ จนฝ่าขนมจะหมดนะคะ จากนั้นเราก็จะไปตากหนึ่งแดดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจัดเสิร์ฟกันนะคะ